สวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับ <laughs> ไม่ได้เลย
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ
เล่นของสูงไม่ได้เลย
สวัสดีพี่น้องประชาชนผมประยุทธ์
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ และก็ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook ครับ อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์นะครับ ก็สวัสดีทีมงานน้องสายันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ไปไหนมาหายหน้าหายตาเลย
พี่นะหายไปไหนมา
ยิ่งเหรอ
นั่นแหละ
อี
ว่าต้องไปติดสาวที่ไหนแน่นอนเลย
ติดแล้วเนาะ <laughs> โอ้ มาวันนี้คืบหน้าไปเยอะเลย รถอัดฟางน้องสายันนะครับ คันนี้สเปคจิ๋วนะครับ สเปคจิ๋วแต่ โอ้รถจิ๋วครับ แต่สเปคสเปคนี่
ใหญ่
ใหญ่ครับ รถเล็กสเปคใหญ่ครับคันนี้
รถเล็กสเปค
วันนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มีมั้งด้วย มั้งแปลว่าอะไร ลิงบ่
ไม่ว่าไม่รู้
<laughs> โอ้แต่ ถือว่า คืบหน้าไปเยอะมากครับ หลังจากที่ไม่ได้มาหลายวัน นะครับมัวแต่ติดงานเครื่องเสียงครับ ช่วงเมื่อกี้ เมื่อวานก็ ไม่มีงานนะครับ เมื่อวาน แต่ก็ไม่ได้มาเพราะว่าแห้งครับ
เองอีตั้งวง
<laughs> แห้งครับแห้ง โอ้ โอ้โหตอนนี้ก็ขึ้นคอขึ้นปากแล้ว
ของพี่ปาก
นะครับ
ตัดเหลือทำ โซ่คอ
อ๋อเรือทำโซ่คอ
ครับใส่โซ่คอแล้วค่อยตัดส่วนเกินออก
อืมอ๋อนี่จะตัดออกอีกใช่ไหมครับ
ครับตัดออกครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะใส่โซ่คอข้างบน
ครับ
เวลามันโกยมาก็ให้มันดึงเข้าไป
อ๋อ แจ๋วเลยครับ คันนี้ตอนนี้สายันบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตัวเกลียวก็เสร็จแล้วเนาะนะ
เสร็จแล้วใส่แล้ว
โอ้โหตัวเกลียวครับ
ตอนพี่มาตอนพี่มาครั้งก่อนยังไม่ได้ทำเกลียว
ยังยังครับ ตอนที่มานี่ คอก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยเนาะเพลา
เกลียวยังไม่ได้ทำเลย
อืมเกลียวอะไรก็ยังไม่ได้ทำ แต่ตอนนี้มารอบนี้กี่วันแล้วนี่สาม
สามวัน
สามวันเนาะ โอ้ ถือว่า คืบหน้าเยอะครับคืบหน้าไปเยอะเลย
ใส่เกลียวใส่เพลาท้ายเครื่องใส่อะไรหมดแล้ว
อืมเรียบร้อยแล้ว โอ้
แล้วแต่
อ๋อตัวนี้ก็ใส่มอลลี่ครับมอลลี่ขับ อ๋อ
สามนอ
นี่ครับ
เอาชุดนี้จะเตรียมแล้ว
อู้ อันนี้ชุดท้ายเครื่อง
เราเลยทำลูกเตะใส่สายพาน
โอ้โห โอ้ใหม่หมดเลยด้วยนี่
ของใหม่
ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ อ๋อแล้วตัวนี้ต้องต้องจับลูกปืนไหมครับฝั่งนี้
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องเนาะ
ครับ
ลอยไว้เลย
ครับ
ลอยไว้เลยครับ ตัวนี้ก็
จับฝั่งเดียวฝั่งนี้
จับในฝั่งนี้เนาะ
ครับ ถ้าไม่งั้นมันจะโหนข้อเหวี่ยงถ้าเกิดจับสองตัว
อืม อ๋อ เพราะว่าเออเนาะ
ครับ
โอ้แจ๋วแจ๋ว
ถ้าจับสองตัวโหนข้อเหวี่ยงถ้าเกิดจับตัวเดียวไม่โหน
ครับ อืม ตัวนี้ก็มาหา
นี่
ปั๊ม
ก็ใส่ตัว
ใช่ไหม
นะ
ฝากมาหาปั๊ม
ครับมาหาปั๊ม
ครับ สองเส้นเนาะ
ครับแล้วใส่
สองเส้น
ทำลูกเตะด้วย
อ๋อตรงนี้ใส่ลูกเตะด้วย
ครับ
สองเส้นนู้นก็ฝากไปหาอันนั้นชุดขับอะไรครับ
เพลาลอย
เพลาลอยขับ
ตู้
ขับตู้
แล้วก็ชุดเลี้ยว
ขับตู้ขับชุดเลี้ยว
ครับ
ฝั่งนู้นครับ
แล้วสลาลอยด้วย
สลาลอยด้วย เอ้าคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
โอ้วันนี้ได้
นี่นี่ก็รถอัดฟาร์มกัน
รถอัดฟางกัน
อันนี้อัดสดๆเลย
<laughs> โอ้ modify modify
อันนี้ลูกชายเขา modify ให้ไหม
อ๋อ
ผมคนออกแบบ
นะ
ครับเรียกบุญเครื่อง
โอ้โหอ่ะรอชมครับเดี๋ยวรอซื้อ
ระบุญ
ก็
นี่ครับฝั่งนี้
ไอเดี๋ยวเขาหว่านข้าวแล้วไม่ มันต้องตัดหญ้าบดให้แล้วทีนี้
อืม ไม่มีข้าวหวานแล้วครับมีแต่น้ำตอนนี้จะซื้อปลามาปล่อยอยู่ครับนี่
เย้
<laughs>
อันนี้ก็ใส่โซ่นี้แล้ว
ฝั่งนี้ก็ใส่อันนี้โซ่เดิมครับบอ
โซ่เดิม แต่ว่ามันสั้นผมต่อเพิ่ม
อ๋อ
ต่อเพิ่มขนาดนี้
โอ้นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่เป็นอันนี้มาขับตู้ใช่ไหมครับ
ตู้
ขับตู้ครับนี่เป็นเพลายาวส่งไปนู่นครับ
หมุนง่ายไม่ค่อยหนักเลย
อืม
ไม่ใช่เยี่ยวใส่กางเกงแล้ว
เออหมุนง่ายอยู่ดิ
เขาไม่ค่อยหนักก็ได้ ใส่พานไปก็ได้
อ๋อ แล้วตัวนี้ล่ะ อ่ะเดิมเดิมทีตรงนี้มันมีไหมสายันเนี่ย
มีอยู่พี่แต่เป็นสเตอร์เล็ก
อ๋อมี อ๋อมีแต่เป็นสเตอร์เล็ก
ครับ ผมเลยใส่สเตอร์ใหญ่
อ๋อนี่นี่สายันไปตัดมาออกใช่ไหมแล้วเอาสเตอร์ใหญ่มาใส่
แต่ก่อนมันมันจูเลยมันไม่มีหรอกพี่มันมีแต่ฝั่งนี้
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยเสริมบูชฝั่งนี้
อืม อ๋อ
ให้
ใส่บูทใหญ่
ไปจะเสาะร่องริม
ครับ
ใส่น็อตจิก
อ๋อตัวนี้ไปขับปากเนาะ
ครับตัวนี้สเตอร์ของไออัดเครื่องอัดฟางคันอันเก่าอันใหญ่
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ของสายันอะที่บนอยู่บนรถใหญ่เนาะ
ครับ เอามาเสริมให้เลย
ครับโอ้โห
ถ้าใส่อันเล็กมันจะหนักเครื่องครับเพราะว่าตัวนี้มันต้องไปฉุดคอ
อ๋อ ครับเออมัน
ถ้าใส่อันเล็กมันก็จะหนักโซ่ตัวนี้
อ๋อก็แปลว่า เอ่อออกจากเพลาลอยนั้นมาเนาะ
ครับ
มาฉุด ตัวตู้
ตู้ครับ
ตัวตู้ทำงานตัวนี้ก็ไปหาคอ
หมุน ครับ
ฉุดไปหาคอใช่ไหม
ครับหาคอหาเกลียวฝั่งนู้น
นี่ครับเป็นเพลาเพลาฝากไปนู่นนะครับไปหาชุดปากชุดคอ
แต่ก่อนเพลามันเป็นเพลานิ้วนิ้ว
อ๋อแต่ก่อนเป็นเพลาหนึ่งนิ้ว
ครับเพลาเล็กนิดเดียวใหญ่กว่าลูกปืน
อันนี้อันนี้ นิ้วสองป่ะ
นิ้วสอง
นิ้วสอง
ลูกปืนก็ใหญ่เพลาก็ใหญ่กว่าเดิม
อืมอ๋อลูกปืน อ๋อลูกปืนใหญ่ด้วยนิ้วสองนี่ เบอร์อะไรสองศูนย์เจ็ดป่ะ
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
ก็ใหญ่กว่าเดิมก็ดีกว่า
อืมก็ตัวนี้ก็จะเป็น
เหมือนกัน
เหมือนกันนิ้วสอง
ครับ
ตรงนี้เดิมทีก็จะเป็นหนึ่งนิ้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้สายันก็เพิ่มให้ครับ เพื่อความ
แข็งแรง
มาตรฐานแข็งแรง นะครับ
ลูกปืนก็ทำแบบอัดจระบีได้
อืมตัว
ลูกติ
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเตะ ติดตั้งเรียบร้อย โอ้เรือใสคันโยกครับ นี่ โอ้ใช้บูทอย่างดีเลยนั่น
บูทตัวละร้อยกว่าบาท
อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ก็ถือว่า
ตัวนี้จะเป็นสาย control พี่แบบดึง
หึ
เป็นแบบสาย control เอา
อ๋อใส่สาย control เอา
ครับ เพราะมันจะดึงง่ายกว่า
อืม ครับ
ถ้าเป็นแบบตัว ใช้อะไรพวกเพลาไพรดึงมันก็จะยุ่งยาก
อ๋อ
สาย control
ใช้เป็นสาย control
ครับดึงเอาง่าย
ครับ
จะทำยิงลมก็ <laughs> เกินเลย
<laughs> เกิน
<laughs> เดี๋ยวเกินงบประมาณนี้เกินแล้ว
เกินงบครับ แค่นี้ก็
คนทำมันจะไม่ได้อะไรแล้ว
แค่นี้ก็สายันก็บอกว่าไม่ได้อะไรเลยนะนี่
<laughs> ได้แต่ค่าแรงลูกน้องเลยแต่ค่าแรงลูกพี่ไง
แต่ก็คือ
ขาดทุนแน่นี่
ขาดทุน
ขาดทุนแน่นี่ทำ
ก็คือเพราะว่าเหล็กอะไรก็แพงขึ้นยิ่งขึ้นครับช่วงนี้ เนาะทุกอย่างเลยมีแต่ขึ้นเอาขึ้นเอาเลย
โดนของเขาแล้ว แม่ผมบ่นเลย
ก็ รับมาแล้วเนาะ
<laughs>
หรือว่าบางทีเจ้าของรถอาจจะเห็นใจก็อาจจะให้พิเศษบ้างอยู่
ครับ แม่ผมบ่นเลย
<laughs> เดี๋ยว โอ้โห
โอ้ยทำอะไรทำไม่ได้เลย
<laughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็เพลาส่งมา ชุดขึ้นนี่นะครับก็จะจับลูกปืน
อืม
นะครับจับลูกปืน ตัวนี้ก็สองเส้นเนาะ
ครับ
สองเส้น
ถ้าถ้ามันไม่ค่อยดีค่อยจับนี่อีกตัวหนึ่งก็ได้
อ๋อ จับ
แต่ว่าใส่อย่างนี้มัน ถ้าใส่ตัวนี้ส่วนมากมันจะโหนตัวนู้น
อืม
ถ้าใส่อย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
เออไดมอนด์ไดมอนด์ไดวีไดมอนด์ไดวี
แต่ได้สายตรงนี้ก็ดีเนาะ
ใส่ตรงนี้ถ้าเกิดวางตำแหน่งไว้ตรงส่วนมากมันจะโหน
อ๋อใช่ใช่
จะโหนขาด
ครับ
แต่อย่างนี้ส่วนมากมันไม่ค่อยขาดหรอกถ้า
อืม
สายพานไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
เนาะถ้าถ้าไม่ตึงมากเนาะ
อ่านี่ก็พอดีเลยสองเส้นก็เอาอยู่แล้ว
อืม แต่ถ้าเพราะว่าเราติดอยู่นั่นอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เราไม่ได้ติดอยู่นี่ ตัวนี้เป็นแค่อ่าติดตายครับ เพราะว่าเราไปยกเตะข้างล่างนู่นครับ
ขอเรียนหน่อยขอเรียน
เรียนใหม่พวกลูกเตะอะไรก็เปลี่ยน
<laughs> ใหม่หมดเลย
มาหมดเลย
ใหม่ทุกอย่างครับ อีกไม่นานก็ จะได้ เรือเรืออะไรนี่เรือเรือรองเครื่องนะ
เหลือเดินสายพานกับเดินระบบน้ำมัน
อีกนานไหมครับ อืม
ไฮดรอลิก
หรือเรือระบบไฮดรอลิก
ครับเดินสาย
ส่วนชุดคอ ชุดคอก็สายันใช้เป็น เกลียวเขาเรียกว่าอะไรนี่เกลียวดันไหม
ครับแล้วดันเข้าไปหาขา
นี่ครับเป็นเกลียวดัน
ตัวนี้จะดันไปหาขาเกียร์เลย
อ๋อ
ครับแล้วขาเกียร์ก็จะเกียร์ปกติมันของเก่ามันเลย
ครับ อ๋อแปลว่า ก็ขึ้นจากปากไว้เนาะปากก็เข้าไปสู่คอข้างล่างเนาะ
ครับ ครับ
ไปถึงนั่นก็ปล่อยให้เกลียวเกลียวก็
แล้วก็ดึงไปหากวัก
ดึงไปหากวัก อ๋อ แจ๋วแจ๋ว แล้วมันจะพันไหม
ไม่พันแล้ว
ไม่พันหรอกเนาะ
ครับแล้วแต่รอบเราด้วยถ้าเราทำเร็วไปมันก็
ครับ อืม จัดไป จวดครับ
ไม่รู้ว่าพันไม่พันไม่รู้
<laughs>
ถ้าพันเราก็ใส่ตัว ตัดฟางข้างบนก็ได้
อืม
นั่นก็ดีเหมือนกัน
ครับ ตรงนี้เป็นเกลียว แจ่มแจ่ม คอสั้นๆน่ารักดีเนาะอันนี้
ครับ จะตัดตัดออกตรงนี้ไปก็จะสวยเลย
ตัดอ๋อตัดออกอีกเนาะ
ครับจะตัดออกก็จะสวยเลย
เออใช่ใช่
ครับ ที่ผมวัดเผื่อมาว่าจะได้เผื่อระวางตำแหน่ง
อืม
ตัว ลูกกลิ้งตรงนี้
โม่ ครับ ก็เลยต้องทำใหญ่ไว้ก่อนเนาะ
ครับ
แจ๋วเลยครับ
แต่ก่อนคันเก่ามันอยู่นี่นะพี่นะ อยู่นี่เนาะไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ
ตอนแรกผมจะวางไอ้พื้นนี้มันชิดไอ้ข้างล่างเลยก็มันก็ยังไงล่ะมัน มันต่ำ
อันไหนนะ อันนี้นะ
ครับตอนแรกผมว่าจะวางไอ้นี้ให้ชิดมือของภูเขาอะ
อ๋อ ครับครับ
วางไปก็เดี๋ยวมันยังไงมันต้องต่อต่อเหล็กมาอีก
อืม
ผมก็เลยขี้เกียจต่อ ก็เลยแบบนี้ อันนี้ก็ได้นะ
อืม
ไม่เอาแล้วลูก ผมตัดชุดนี้ออก
ตัดออก
ครับชุดนี้ตัดออก
ครับ
แล้วก็ให้ลูกกลิ้งอยู่ประมาณนี้
อืม ให้มันอยู่ใกล้หน่อยเนาะ
ครับให้มันอยู่ใกล้หน่อย เพราะอันนี้มันส่งมาไกลด้วยส่งมาทางนี้เลย
ครับ
ส่งมาทางนี้แล้วก็ ออกตลอด จะไม่ได้ทำคอสปริงเลย
อ๋อ ไม่ได้ทำคอสปริง
ครับ แล้วเจอช่องล่างมันใหญ่แล้วช่องล่างเท่าฝ่ามือแล้ว
ครับ
ช่องใหญ่ๆ เวลาฟางหนาจะได้เข้าได้เยอะ
อืม
เกลียวผมก็ทำช่อง ใหญ่ดิช่องล่าง
เนาะ ตัวเกลียวเนาะ
ครับนั่นแหละสงสัยให้มันใหญ่
ครับ
ฟางจะได้เข้าไปได้ เยอะๆ
ถือว่า ถือว่า
ต้องลองดูก่อนนะ
คืบคืบหน้าไปเยอะอยู่ครับ หลังจากไม่ได้มาสามวัน คืบหน้าไปเยอะเลยครับ
สามวันหรือสี่วัน
สามสี่วันบ่ประมาณนั้นเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวที่หนึ่งแค่นี้
ถึงไหม
ถึงไหมไม่รู้
<laughs>
สามวันสี่วัน
มัวแต่ติด ธุระติดงาน นี่ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอ้ ตรงนี้ลูกปืนสองตัวครับ ตุ๊กตา
นี่ถ่ายใกล้แท้ เดี๋ยวเจ้านั้นเอาไปทำตาม
<laughs> นี่ครับ เออ
ถ้าถ้าเห็นเจ้าไหนทำอย่างนี้แสดงว่าทำตามผมเนี่ย
นะ
ครับ
จัดไป นี่ครับ อันนี้เป็น
ปกติก็ใช้บูท
อ๋อ เป็นบูทบูท
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามาโผล่มาเห็นใส่ลูกปืนนี่แสดงว่าทำตามผมเพราะไม่มีใครทำนะ
อืม อืม
ครับมีผมนี่แหละที่ทำ
ตัวลูกปืนอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ถ้าเห็นปุ๊บทำตามผมเลย
อืม
เพราะผมทำเจ้าแรก
อืม เจ้าแรก ต้นตำรับเลยใช่ไหม
<laughs> ต้นตำรับ เดี๋ยวคอยดูจะมีไหม
อืม อันนี้ อ่าเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าลูกปืนอะไรนี่
ปืนตลับ
ตลับ
สี่เหลี่ยมปืนสี่เหลี่ยมตลับ
F F F สองศูนย์แปดอ๋อตัวนี้เป็นเพลาใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นเพลาใหญ่ครับสองศูนย์แปด
เพลานิ้วครึ่ง
อืมนอกนั้นก็ เพลานิ้วนิ้วสอง
นิ้วสอง ครับไม่ใช้งานหนัก
โอ้ หมุนดีนะ นี่ครับ อันนี้เขาจะหมุนไปทางไหนนี่
มันมะนาว
มานี่อ่ะ
ครับ
อ๋อ
พวกเกลียวใบเกลียวอะไรผมตัดเองหมดเลยดิ
ครับอันนี้ทำเองเลยนะ
ครับทำเองหมดเลย
ว้า
หอดเพลาต่อเองอะนี่
โอ้
เกวกนิดนึงเพลา
มึงมึงมึง
มันโยกนิดหนึ่ง
เออ
ตัวนี้ใส่เป็น
กระติกน้ำลง
มอเล่
ความลงหรอก
ตัวนี้ก็มอลลี่
มอเล่สามร่อง
อ่าข้างหน้านี้
ตัวนู้นมอเล่สี่ร่อง ตัวนู้นมอเล่สองร่อง
ตัวนี้นะ
ครับสี่ร่อง
สีร่องเอาขับอะไรบ้างสีร่องนี่
ครับ ตัวนี้ก็ มาแรกๆก็มาตัวนี้สองร่องใช่ไหมครับตัวนี้สองร่อง
ครับครับ อืม
มาตัวนี้สี่ร่องสี่ร่องก็ มานี่มานี่ก็สองแล้วแล้วก็มาจากนี่มานี่อีก
อ่า อ๋อเออใช่ใช่
ครับ
ตัวนี้ต้องเป็นสีเนาะ
ครับผม
มานี่
อันนี้สาม เพราะว่าจากตรงนี้มาสองมานี่สองใช่ไหมครับแล้วก็มาปั่นคอเส้นหนึ่ง
ครับ อืมปั่นคอ
ครับปั่นคอก็เส้นหนึ่งครับปั่นปาก
ปั่นปาก ปั่นปากปั่นคอ
เส้นหนึ่งตัวนี้ก็ต่อโซ่เหมือนเดิม เพราะว่าไอ้โซ่นั้นหมดแล้ว
อืม
ก็เลยได้ต่อโซ่ให้
ครับ
ให้มันยาวมานี่ครับ เพราะว่าของเก่ามันอยู่ตรงนี้
อืม
อยู่ตรงนี้มันก็ ใส่ลูกปืนไม่ได้
ครับ
ต้องทำใส่ลูกปืนตรงนี้ ใส่เป็นมะเล่ตรงนี้
จวดครับจวด แต่ตรงนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะใช้กี่นิ้วกี่นิ้ว
ครับ
ว่าต้อง วิเคราะห์รอบดูก่อนใช่ไหมครับ
ผมจะแต่ต้องใช้ตัวนี้ก่อนประมาณ
ไอ้
แต่มันช้ามากเลยนะพี่เพลานี่
นะ
ช้ามากเลยกำลัง
อืม
เพราะผมเน้นกำลังให้มันช้าแล้วผมจะใส่มะเล่ใหญ่เอา
ครับ อืม
ประมาณตัวนี้สักประมาณสัก เจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้วอันนี้ประมาณนะ
เจ็ดนิ้วหรือแปดนิ้วครับ
รถกี
ตัวนี้จะมาเล็กหน่อย
ครับ
ประมาณ ไม่ก็เท่ากันเจ็ดนิ้ว
อืม
หรือว่าหกนิ้ว
ดำแท้นี่ไปโดนอะไรมานี่เลอะอะไร
ก็ต้องดูอีกรอบเนาะตอนนั้น
ครับ แล้วมาตัวนี้ก็เท่ากันคล้ายๆกันครับ
ครับอืม
คอก็จะเอาแบบช้าๆ
ช้าๆ
นิ่ม
<laughs> แบบนิ่มๆ
ตรงไหน
ๆไม่ต้องเร็ว
นวลๆนะครับ
หม้อข้าวตรงไหน
มากครับ
นะเปล่า
อ่ะอัปเดตครับพี่น้องสำหรับรถอัดฟางล้อจิ๋วโอ้ล้อจิ๋ว
อืม
<laughs> รถอัดฟางจิ๋วครับล้อแท็กยางนะครับ ช่วงล่างยางนะครับของสายัน ก็คืบหน้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้
สิบแล้ว
นะครับ ติดตามกันเรื่อยๆครับผม ว่าจะออกมานี่ จะสวยหล่อขนาดไหนครับผม คันนี้ก็ไปอยู่ที่
โคราช
นครราชสีมา
ครับ
นะครับ โคราช
ไปไปจัดการที่
ก็ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ละกันครับผม อย่าลืมครับขอ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามน้องสายันด้วยเนาะสอเจริญพัฒนานะครับ น้องก็อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างไม่ขาดสายทุกวัน
ครับวันละคลิปเอง
มาละคลิป
<laughs> บางวันก็ไม่ได้ถ่าย
อืม โอ้ต้องทำงานด้วยเนาะ
ครับ
คลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ